อะไรปี <muitas mit> ๊ดอะไรปี oh. s <S <cn Jean> ๊ดอะไรตอนที่ออกแรงปลายขาแล้วมึงเล่นเหี้ยอะไรอยากแดกอยากในไม่ต้องแดกไม่ไม่มีคือไม่มีน้ำดกแล้วอุ้ยสมาร์ทปลายขาเพื่องทำให้เกี้ยวมุ่นเมื่อหมุนการครบทหนึ่งรอบจะทำให้เกี้ยวมุ่นได้หนึ่งรอบอยู่อาเก๋จ๋าขอหมอ

จะมีฝรั่งมากเลยอะเหนื่อยอ่ะเราเป็นคนไทยเป็นคนไทยว้าคนไต้ไต้บอกคนไต้ไทยคนได้อยากเป็นคนอีสานนะอีสานบ้านนาไปอยู่กรุงเคยฟังกันไหมไม่เคยเป็นเด็กอายินดูฝรั่งไม่เจอพอดีพอดีไม่แก่ขนาดนั้นฝรั่งแบบเป็นลูกเลยนะ ลูกลูทิงูเกียวเลย่ะ